อี พี ที่เจ็ด หุบเขานาฬิกายักษ์ หลังจากช่วยเกาะแห่งเสียงเพลงได้สำเร็จ ไลอา เคียน และมีลา ได้ใช้พิณแห่งประกายดาว เดินทางต่อไปตามทิศทางของเข็มทิศเรืองแสง ซึ่งครั้งนี้ชี้ไปยังหุบเขาลึกที่เงียบสงัด การเดินทางสู่หุบเขา เมื่อมาถึงพวกเขาพบหุบเขาขนาดใหญ่ที่มีกำแพงหินสูงชัน กลางหุบเขามีนาฬิกายักษ์มหึมาตั้งตระหง่านสูงถึงยอดฟ้า แต่เข็มนาฬิกากลับหยุดนิ่งไม่ขยับ ผู้คนในหุบเขาทุกคนก็ดูแปลกไป พวกเขาต่างทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆเหมือนติดอยู่ในวันเดียว บางคนกำลังตักน้ำในลำธารวนไปมา บางคนทักทายกันด้วยคำพูดซ้ำเดิม ไม่มีใครรู้ว่ากี่วันผ่านไปแล้ว เคียนพึมพำว่า เวลาในหุบเขานี้ถูกแช่แข็งเอาไว้ ตำนานนาฬิกา ชายชราผู้เฝ้าหุบเขายังพอมีสติ เขาบอกว่าหัวใจของนาฬิกายักษ์เคยเต้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้หุบเขามีชีวิตชีวา แต่เงามืดได้ทำให้มันหยุดลง ใครก็ตามที่อยู่ที่นี่ก็จะติดอยู่ในวันเดิมไปเรื่อยๆ เพื่อแก้ไขเด็กทั้งสามต้องปีนขึ้นไปถึงใจกลางนาฬิกาและซ่อมแซมมันใหม่ ภายในนาฬิกายักษ์ พวกเขาพบกลไกซับซ้อนเต็มไปด้วยเฟืองเวทมนต์ เฟืองใหญ่ถูกครอบด้วยคราบเงามืด เคียนพยายามหาวิธีจัดเรียงเฟืองใหม่ ไลอาต้องฝ่าทางที่เต็มไปด้วยกับดักเงา มีราใช้เสียงหัวเราะก้องใส่เงามืดเพื่อทำให้มันอ่อนแรงลง แต่ทันใดนั้นเงามืดแห่งกาลเวลาปรากฏกายขึ้นในร่างนกยักษ์สีดำที่มีปีกเป็นนาฬิกาทราย มันกรีดร้องว่า เจ้าทั้งสามจะไม่มีวันก้าวพ้นวันเดิม ข้าจะกักขังเจ้าไว้ที่นี่ตลอดไป การต่อสู้กับเงามืดแห่งกาลเวลา นกเงามืดโจมตีด้วยการทำให้เวลาในร่างกายช้าลง ไลอารู้สึกเหมือนว่าก้าวเท้าไม่ออก เคียนคิดช้าลงไป ส่วนมีราหัวเราะเบาลง แต่พวกเขาไม่ยอมแพ้ เคียนคิดได้ว่าพวกเขาต้องเล่นพิณแห่งประกายดาว ให้ให้จังหวะใหม่แก่กลไกนาฬิกา ไลอาใช้ความกล้าเคาะเฟืองใหญ่ตามจังหวะ มีราส่งเสียงหัวเราะใสกลายเป็นทำนองประกอบ เสียงพิณและหัวเราะรวมกันดังก้องไปทั่วหุบเขา ทำให้นาฬิกายักษ์เริ่มสั่นไหว นกเงามืดกรีดร้องก่อนจะถูกแสงเวลาโอบล้อมและแตกสลายเป็นฝุ่นควัน เวลาไหลอีกครั้ง เข็มนาฬิกายักษ์เริ่มเคลื่อนที่ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ทันใดนั้นหุบเขาก็มีชีวิตชีวากลับคืน ผู้คนที่ติดอยู่ในวันเดิมเริ่มจำได้ว่ามีเวลาผ่านไปแล้วจริงๆ พวกเขาหัวเราะ ร้องไห้ และกอดกันด้วยความดีใจ ชายชรามอบของขวัญให้เด็กทั้งสาม เป็นนาฬิกาพกแห่งความทรงจำที่สามารถบันทึกช่วงเวลาสำคัญไว้ได้ตลอดกาล คืนนั้นทั้งสามนั่งมองท้องฟ้าเหนือหุบเขาที่ดวงดาวเคลื่อนไหวอีกครั้ง ไลอาพูดเบาๆว่า ไม่ว่าจะมีเงามืดมากแค่ไหน เวลาและความทรงจำที่สวยงามไม่มีใครขโมยไปได้หรอก และเด็กทั้งสามก็สามารถผจญภัยผ่าน หุบเขานาฬิกายักษ์ไปได้ ซึ่งตอนต่อไปนั้นเด็กๆทั้งสามคนจะเดินทางต่อไปไหน ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกันติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กทั้งสามคนก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ